เออ
สาธุปู่
มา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  เออแต่งขันหนึ่งมอมเออหนึ่งมอมปู่ตาปู่ชื่อผาขาวปู่พุ่มปู่ปุ่นพุ่มเจ้าชื่อเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้า ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดี
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้เริ่มต้นที่ มื้อนี้วันที่เก้าเนาะค่ะมื้อสันวันดีวันอังคารที่ปู่ระบุให้แม่ครู
ครับผม
ได้ขึ้นหอขึ้นโฮงเนาะค่ะยับใหญ่ใส่สวยองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะจากข้างขางนี่ไปข้างหอนั่นเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ก็ อีกสามโมงเนาะค่ะสามโมงเช้าเก้านาฬิกาก็สิรำถวายเนาะค่ะเป็นการรำถวายสักการะบูชาเนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
พระให้ว่าพญานาคทุกพระองค์นั่นแหละค่ะเพราะว่าปู่ก็ให้จัดผลหมากรากไม้ขึ้นเนาะค่ะแล้วก็ ทำพิธีให้เพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าเฮาอัญเชิญเพิ่นขึ้นเนาะค่ะซ้ำเฮาขึ้นบ้านใหม่เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นหามื้อสันวันดีใดของปู่สิเป็นวันอังคารเนาะค่ะ ส่วนมากสิเป็นวันอังคาร แล้วก็ รำถวายเนาะค่ะหาปู่มีดีๆเด็ดๆให้เนาะวันมื้อนี้
ค่ะ
มื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะ
แม่น
ครับผม
ค่ะ ให้ว่าหลายช่วงหลายตอนแต่ว่าเราก็เบิ่งเอาเนาะค่ะแต่ว่าสำหรับมื้อนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่ อันเดี๋ยวนี้จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
ตรงนี้ก็สองโมงตรงครับ
สองโมง
สองโมงตรง
เออสองโมงตรงเนาะค่ะสามโมงก็สิได้
ครับผม
รำถวายองค์ปู่ของเราเนาะค่ะเนาะ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งให้ได้เห็นนำกันเนาะค่ะว่าขณะนี้ช่วงนี้แม่ครูจัดการจัดงานอิหยังเนาะค่ะแล้วก็วันที่สิบคือมื้ออื่นเนาะค่ะ วัดโพชุมเนาะค่ะพัฒนารามอำเภอเพ็ญเด้อค่ะเด้อไปทางซุ้มเสานะคะไปทางซุ้มเสานะคะ ให้ว่าติดถนนเลยนะคะค่ะแม่แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่า ไปถวายทางวัดทางว่าเพิ่นแล้วก็รำถวาย สถานที่นะคะสักการะบูชาพร้อมทั้งโปรยทานแล้วก็ ปลาทูแกงนะคะปลาปลาทูลอยเข่งนะคะ ค่ะปลาทูปลาทูลอยห่อบ่มีเข่งเนาะคุมื้อนี้เป็นห่อ
ค่ะ ค่ะ
เป็นห่อเป็นแพ็คนั่นล่ะค่ะ <laughs> เรียกเอิ้นร้อยปลาทูร้อยเข่งเพราะปลาทูมันอยู่ในเข่ง <laughs> ค่ะเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ค่ะเฮ็ดเป็นแพ็คเนาะร้อยแพ็คค่ะก็สินำน้ำนำในไปถวายเพิ่นนำล่ะค่ะ ปัจจุปัจจัยที่ เอฟ ซี ร่วมสร้างมานำแม่ครูก็หลายหม้องเนาะค่ะ หลายหม้องหลายที่ถวายหลายวัดเนาะค่ะก็สิมีวัดโนนจำปาเด้แล้วก็วัดโพชุมเนาะค่ะวัดโพชุมพัฒนาราม พร้อมกับวัดโพชัยบ้านเต่าไหแล้วก็เจ้าแม่สองนางแล้วก็วัดปู่เททองของเฮาเนาะค่ะวัดป่าบ้านมืดนั่นล่ะค่ะวัดปู่เททองผู้ลางคนบ่รู้จักเนาะค่ะไปถามไปถามไทบ้าน วัดปู่เททองอยู่ทางใดเนาะค่ะเจ้าบ่รู้เนาะค่ะปกติชื่อวัดก็คือวัดป่าบ้านมืดตำบลสำพร้าวเด้อเนาะพ่อใหญ่ยิ้มแม่นบ่
ครับผม
ค่ะตำบลสำพร้าวเด้อค่ะเด้ออยู่อุดรนี่ล่ะค่ะ ผู้ใดอยากไปเบิ่งเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณก็สิเสร็จสิ้นเร็วๆนี้เนาะค่ะเสร็จภายในปีนี้นะคะ แล้วก็สร้างเสยก็เฮ็ดศาลาบาดนี้สร้างกินก็เฮ็ดรั้วเนาะค่ะเฮ็ดกำแพงวัดใกล้สิแล้วแล้ว
ครับผม
<laughs> หัวกำแพงวัด
หัวกำแพงวัด
<laughs> ว่ามีวัดนำอยู่เด้บ่มีหัวกำแพง
หัวกำแพงวัด
ให้เฮ็ดหัวเฮ็ดกำแพง <laughs> แล้วก็สิเฮ็ดต่อไปก็สิเฮ็ดห้องน้ำเนาะค่ะสร้างกินมอบหมายให้สร้างกินเฮ็ดห้องน้ำต่อเพราะว่า
ครับผม
เพราะว่ามันก็ถ้ารอสร้างเดียวก็สิบ่ทันเนาะค่ะก็เฮ็ดไปนำนั่นล่ะเสริมกันไปนำหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะว่าปู่ก็ออกมาใหม่เรื่อยสิให้แม่ครูเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เรื่อยนะคะเพราะว่าเราก็คือมันบ่ทันแล้วสุสำเร็จเนาะค่ะบ่บ่ทันแล้วว่าแล้วหมดซั่วสิแล้วซุมนี้ได้จั่งสิแม่นแดนนรกต่อไปเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
แดนสวรรค์แดนนรกใช้เวลาโดนเนาะค่ะหลายปีคือว่าล่ะแต่ว่าซั่วเราสิสร้างเนาะสร้างแดนนรกเราต้องสร้างองค์ประกอบของเพิ่นก่อนค่ะของท้าวเวสสุวรรณผู้เพิ่นควบคุมเมืองนรกเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ เมืองนรกเมืองมนุษย์นี่ล่ะค่ะ เพิ่นชื่อให้ลูกให้หลานได้เฮ็ดได้สร้างอ่าบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ค่ะอย่าลืม
เออ
สาธุปู่
เอาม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 าเออแต่งขันหนึ่งมอมเออหนึ่งมอมปู่ตาปู่ชื่อผาขาวปู่พุ่มปู่ปุ่นพุ่มเจ้าชื่อเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าช่องทักการะบูชาชื่อไทยชื่อว่าทุกพระองค์ พระปู่นาคาอืมพร้อมองค์ปู่พระพิฆเนศนะลูกนะ
ครับผม
เออร้ายพระองค์คือรับรู้รับทราบคือลูกร้านได้สักการะบูชามาตลอดนะลูกเนาะอันนี้คือหอปู่คือพระขาวอืมมือหนึ่งวันคือเก่าวันอังคารสองห้าหกห้าอืมเป็นมือชั้นวันดีลูกร้านได้เตรียมอืมน้ำเตรียมในผลหมากรากไม้เออน้ำงายชายครัวองค์ปู่พญานาคทุกพระองค์องค์ปู่นาคานาคราชองค์ปู่อืมรู้จักไหมองค์ปู่อะไรหือ
องค์ปู่หยังปู่
อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เราอืม
สา
ให้ว่าเชื่อมโยงกันมาลูกเชื่อมโยงกันมาทุกพระองค์ เพิ่นถือมาให้พ่อลูกร้านให้ลูกร้านบ้านเมืองได้อยู่ชุมกินดื่มบ่อยากให้ขาร้านฟันแข่งกัน บ่อยากให้ลูกร้านอาฆาตพยาบาทกันอืมบ่ให้ลูกร้านจิตใจตกต่ำ เพิ่งกับพยายามมาลูกน้องนี่แหละทางบารมีให้เห็นให้ลูกหลานกลับเมื่อกลับตัวให้คือได้อืม แต่สำหรับใช้มาใช้พยามารซ้อนบ่เอาความ เพิ่งก็ต้องปล่อยไปตามกรรม สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเนาะยืมเนาะ
ครับผม
อืมเฮาอยากได้ดีเฮากับปฏิบัติเอาเด้อลูกเด้อ เฮาอยากได้ความชั่วเฮากับปฏิบัติเอาอืมในเมื่อ บอกช้อนบ่ได้อืมกะ รุดผู้ชายอืมกะรู้เมืองนรกนั่นล่ะลูกอืม เพราะว่ากำลังถือข่าง นรกเพิ่นข่างเพื่อน้ำ ข่างเอาใจคนชั่วร้าย เออข่างพวกคือมือกำร้ายมือกำร้ายคือหยังคือเจ้าของคือเจ้าของเองอืม ชุ่มบอกกตัญญูต่อพ่อแม่ต่อบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์รักเล็กขโมยน้อยขารั่นฟันแข้ง จิตอาฆาตมาดร้ายในจิตในใจบ่เคยคิดว่าผู้ใดดีกูดีอย่างเดียวนั่นล่ะคือเมืองนรกสิได้ขังชุ่มจังขังไว้เด้อลูกเด้อ
ครับผม
เออจอง จองกรรมจองเวรกันลงไปจังขังอืมจิตอาฆาตพยาบาท คือให้จิตเข้าตกต่ำกระตกเมืองนรกแล้วลูกเด้อ โดยคุณครูบาอาจารย์ โดยคุณพ่อคุณแม่ขาพ่อขาแม่อืมตีพ่อตีแม่ เออปนตีเขาอืม อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ผลสุดท้ายนักเลงก็ต้องอยู่ในเมืองนรกนะลูกนะ เออคือเมืองมนุษย์เขาแค่ขังนะ แปลว่าห่อนของเมืองนรกแล้วลูกเด้อ
ครับผม
เมืองนรกมกใหม่ห่อนไฟมาไล่กับทะเลทะเลเดือดทะเลไฟ งางไปใช้มือตะหมองห่อนหมองห้น งางโรคหนังกับเป็นทะเลไฟอืมคืนมากกับมือหมอนรกอืม มกใหม่อยู่หันดอก คำควรอยู่หันดอกอืม เจ็บปวดอืมเกิดวิญญาณยานเราตายไม่เป็นนะลูกนะ เออไม่สิเจ็บสิปวดกระทุนทุกทรมาน นี่แหละเขาว่าทรมานจิตอืม เพราะฉะนั้นลูกหลาน จงคิดดีทำดีบารมีเฮาคือได้เกิดเด้อลูกเด้อคือไปได้อยู่หม่องชุ่มหม่องเย็น เออเพิ่งผ้าคือผ้าขางเบิ่งเอาลูกเบิ่งเอา เออเขาวัดฟังธรรมปฏิบัติจิตปฏิบัติใจ เออเอื้อเพื่อเพื่อแผ่อืมม่วนมนุษย์น้ำกันเด้อลูกเด้ออย่ากินแรงแข้งใจกันอย่าอาฆาตพยาบาท ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีขาดตกคุ้มอาเวอคือเป็นเปิดอทุรกายร้ายสิ่งร้ายอย่างอืมบวชบำเพ็ญถึงบ่ได้อืมเฮ็ดผิดกฎของพระเฮ็ดผิดกฎของเมืองสวรรค์ ก็ต้องถูกลงโทษทุกคนเด้อลูกเด้อเพิ่นบ่ไว้หน้าเด้มีเงินร้ายก็คือไว้บ่ได้อืมถึงเวลาความตายเบือนจอมอไก่เข้ามาทุกผู้ทุกคนเด้อลูกเด้อ ขั้นเกิดจะเตรียมตัวตายเลยอืมมีเกิดมันก็ต้องมีตายนะลูกเนาะเวียนว่ายตายเกิดบ่แม่นว่าเกิดชาติเดียวนะลูกอืมเฮาปฏิบัติบ่ได้ เกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกบ่ได้เกิดเป็นมนุษย์ทุกชาตินะลูกเด้อมนุษย์อืมเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ จักคือได้เกิดเป็นหมูหมากาไก่เป็นแมวมึงน่ะอืมเป็นงัวเป็นควาย ให้เขาขาด้วยอืมเป็นปูเป็นปลาจากเฮาคือเป็นหยังอยู่ที่เฮาปฏิบัติอยู่ที่บุญถึงทานเฮาเด้อลูกเด้อถ้าเฮากินเฮาทานเฮาหูจักละเว้น เฮากับบ่เป็นบาปเด้อลูกเด้อบาปอยู่ส่วนบาปบุญอยู่ส่วนบุญอืมแย่ลูก ทุกคนเกิดมามีกรรม มีกรรมเป็นของตัวเองบางเทื่อบางที่เกิดมาเป็นมนุษย์อืมชาติแต่ปางก่อนเฮ็ดแต่กรรม สร้างแต่กรรมไว้ ชาตินี้ขอเกิดมาเป็นมนุษย์ถึกกับเนื้อกับตัว เกิดมาแล้วก็คือคือเก่าทำแล้วทำเรากลับไปตายอีกอืมไปเมืองเราคือเก่า นี่ล่ะเพิ่นให้โอกาส ให้โอกาสมนุษย์เกิดมาได้ทำบุญได้สร้างความดีแล้วลูกเด้อ เฮ็ดให้บ้านเมืองอยู่ชุ่มกินเย็นคนเฮาบ่อิจฉาตาร้อนบ้านเมืองก็บ่ฮ้อนบ่ฮ้นเด้อล่ะลูกหือ ขอบคนเฮา อิจฉาตาร้อนกันอืมกันแกล้งกัน ทุกสิ่งทุกอย่างลมละลายอืม มือไฟมาไล่กันอืมถล่มทลายแต่ว่าท่านตกนรก บ้านเมืองน้ำท่วมเนาะ
ครับผม
เออพอท่านถึงเวลาบ้านเมืองถล่มทลาย คนเฮาเกิดจิตใจอำมหิต เป็นชัดเลยลูกชัดนะลูกเห็นบ่ บ่สมพ่อขากันกับขาไหมลูก
ครับ
อืมเอามีดปาดคอกันคือๆกับมือเง่งกันตายกันไหมลูก งานหลาชัด จิตใจชัดมาเกิด อืม เอาร่างมนุษย์ไทยว่าคือคือนะ จิตเราเป็นสัตว์นะลูกอืมเพราะว่าโหดเหี้ยมอำมหิตมันบ่ลืมอืม
ครับ
บ่ไหวหนาเดี๋ยวเห็นหน้าจะขาจะคบกันหมดมันเป็นจังค่ะ นั่นล่ะเขาเอ่นว่าจิตไม่พัฒนาเกิดขึ้นมากับบ่ระงับมกระงับใจกับของ เออเฮ็ดให้เจ้าของเป็นทุกข์เอาความโมโหร้ายผู้ใดเว้าหยังบ่ได้อืม กูไงขยางขับรถไปคือกันได้อ
ครับ
หารังเทียพกปืนไปยิงกันตายซ้ำตายอยู่กลางถนนกับมือเพราะความห่อนความหุ่นเพราะจิตใจเฮาอืม บ่เอื้อเฟื้อเพื่อเพออืมคือรถไปอืมเอาว่าแต่ของเฮ็ดถูกมันบ่อืม
ครับ
คือตัดหน้าตัดหลังกันไปก็เกิดนักเลงร้ายบานลงมาตีมาฆ่ากันอืมเรื่องว่าเป็นจะเกิดก็เกิด เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจปล่อยให้มันเย็นนะลูกเด้อ ปล่อยให้เย็นให้มือนำใจอืมให้มือนำใจ การขับรถขับราคือกันพอถึงหลายแล้วนะ เออหารังเสียฝ่าวไรกับฝ่าวไปตายอีหลีนะ คือรถนี่แรงว่าค่ะแรงเกินกับรถเขาหนังนะอีนักกองก่อน
จ้าปู่
ฝ่าวไรอย่างบ่หอดผลสุดท้ายตายอีหลีหอดอีหลีหอดบ้านเก่าเมืองหลังอืมบ่หอดบ้านปัจจุบัน
จ้า
เพราะฉะนั้นเฮ็ดหยังให้ยับยั้งอย่าใช้อารมณ์คอยไปคอยมาคือกันลูกร้านมาหาพ่อคือกันอย่าไปเฝ้าไปฟังแล้วลูกเด้อ ให้คอยขี่มา แรงแปดชิบกับฮอดแรงแปดชิบนั่นน่ะอืม อย่าไปแรงเกินกับหมูเข้าใจบ่
ครับ
อืม แรงแปดชิบไปกลับได้มือนึงมามาหาพอแรงแปดชิบก็ได้เด้อลูกเด้อสามารถไปกลับได้อืม พอขั้นแรงเกิดชิบน่ะแห้งได้ดีหลายลูกอืมแรงเกิดชิบแห้งปลอดภัยเด้อลูกเด้อ ขั้นแรงเกิดชิบปลอดภัยได้กังวลอืมบ่มีความเสี่ยงเลยตำรวจก็บ่จับเลยอีนักกองก่อน
จ้าปู่
นี่ล่ะเฮ็ดหยังให้มือสติจังถึงมือสตังแม่นบ่ลืม
ครับ
อืมมันเป็นจังซั่นขั้นแรงลอยกลัวละเอ้ยเลยเลยอืมโค้งอันตรายอีหลีอืมเพราะว่ามันโค้งมันอันตรายไปอยู่ให้หน้าเขาเนาะลูกเนาะ มันโค้งเลยแรงไปเลยโค้งอันตรายว่าซั่น ได้เงินแต่เสียงว่าวื้อวอวื้อวอวื้อวอ ตายแน่ตายแน่ตายแน่ผมเลยอืม เพราะว่าแรงเกิดกับหนูนะลูกเนาะ
จ้า
เพราะฉะนั้นแรงแค่เจ็ดสิบแปดสิบแล้วลูกเด้อ ผู้ใดถือมาหาพอมือนี่ก็แรงเจ็ดสิบแปดสิบมันจะถือได้ ขั้นแรงเกินกำหนดอันตรายข้อหักตายแท้เนาะ
จ้า
ตามเสาไฟฟ้าเรียบร้อยเลยอืม
ครับปู่
ทั้งรับมือนี่ลูกร้านได้มาเบามาบามาจ่าอืมข้าคืออีร่างหลาบาถึงได้ร่ำถวายเจ้าพอเราสักการะบูชาเทพไทยชื่อว่า ทุกพระองค์อ่ะไม่เป็นไร เออพระองค์ท่านเพิ่งก็รับรู้เมื่อทุกพระองค์เราเรา ว่าลูกร้านได้คือได้ทางอื่นแล้วลูกเด้อ พุทธนามบอกอชาราทางบุญทางกุศล มืออื่นก็สิไปวัดตรงโพหลายๆเนาะ
ครับผม
วัดตรงโพพอก็สิไปแล้วลูกเด้อปูชื่อผาขาวก็ไปด้วยอืม
ครับ
ปูชื่อผาขาวออกโรงเลยเนาะอืม เออเพิ่งก็ถือไปเด้อผูดผาเช่าลูกอะไรแล้วลูกเด้ออืม
ครับ
ให้รับรู้รับทราบเนาะอืม น่ารักพ่อฉะนั้นคือนึกพิจารณาเพิ่งอาจคือให้ลูกลูกร้านก็ได้แม่นบ่มันอื่นนะลูกเด้อเออปูชื่อพระขาวองค์ปูไงเฮาสิปรากฏเนาะอืมเข้าใจเนาะลูกเนาะอืม
ครับ
ด้วยบุญบารมีของอีนางหลา ผู้เป็นร่างทงให้พ่อเออถึงเวลาเวลาทุกสิ่งทุกอย่างไม่กำหนดกฎเกณฑ์เออจากสวรรค์เบื้องบนเพิ่นทางมาจังไรอีนางหลาก็ต้องปฏิบัติตาม ถ้าไม่ปฏิบัติตาม ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่สำเร็จถ้าปฏิบัติตามกฎแห่งเมืองสวรรค์อืมคือได้เจริญเจริญอืมร่างเพิ่งก็คือได้เจริญแล้วลูกเด้อ เฮ็ดให้ถูกต้องพองร่ำอืมเฮ็ดอีหยังมาขอบมากล่าวพอบ่เป็นเงา เออมาเว้ามาจ้าการเว้าการจ่ามาบ่ได้เสียเงินเสียคำแล้วลูกเด้อคือได้เสียตั้งแต่ซื้อเรียกว่าถือนั่นแหละอืม ถ้าซื้อเรียกถือได้เงินมันเป็นจังขันเนาะอีนักกองก้อย
อืม
จ้าปู่
อืม เออพยายามซื้อให้มันถือพยายามเขียนให้มันถือได้สิบเก้ามือก็ได้อืม อืมสิบเก้าอืม
จ้าปู่
สิบเก้าติปู่
อืมก็ให้เว่าดูหลายสิบเก้าอืม อืม อันนี้ขันคารวะของอีนางแตงโมบ่
จ้าปู่
เอออีพอช้าชงฉางบุญคือเก่าอืมอีนางแตงโมบ่ได้ขาดคือเก่าน่ะอืมคือคือเก่าอีพอมือหน่อยคือตามหน่อยหอยน้ำค่ะอืม
ค่ะ
เฮ็ดไปแล้วลูกเด้อเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวพ่อพิจารณา สำหรับอีนางแตงโมวันที่สิบหกคือได้โชคไงรู้นะ
สาธุ
จะมีโชคใหญ่เข้ามานะลูกนะ เออพ่อถือประท่านให้เรื่อยๆแล้วลูกเด้อคอยเปิดคอยไปอืมได้ได้หึ่งหึ่งรวยรวยอืม
สาธุ
เออของอีนางหนักน้อยอืมอันนี้ของอีนางหนักหน่อยขอคารวะองค์ปู่ค่ะอืมองค์ปู่ทุกพระองค์พร้อมทั้งองค์ปู่นาคาพญานาคอนันตนาคราชทุกโกธนาคราชทุกหมู่ละอืมเป็นชายแห่งองค์ปู่พญานาคนะลูกนะเออเถื่อช้ายทำพันเคยเห็นมาเคยค่ะอืมของอีนั่งมากหน่อยกับขอให้เจริญเจริญเด้อลูกเด้ออายุวันนะสุขภาระอืมให้ถูกต้องความร่ำเด้อลูกเด้อให้เจริญเจริญเจริญด้วยศีลเจริญด้วยธรรมเจริญด้วยวาจาการกระทำของเราอืมใครจะพูดอย่างไรก็ช่างลูกอืมปล่อยวางนะลูกนะอย่าไปนักงกนักจัดเรื่องลูกเรื่องครอบครัวทุกคนเกิดมามีกรรมกรรมคนฉางมากบ่คือกันบุญคนฉางมากบ่คือกันถึงเวลาต้องรับเอาอีนั่งหนักหน่อยก็ต้องรับเอาแล้วลูกเด้อตราบไหนยังไม่ถึงเวลามันก็ยังไม่ปล่อยวางเนาะตราบไหนถึงเวลาถึงนั้นจะสูญสลายไปกับร่มกับแรงไปแล้วลูกเด้ออืมมันเป็นจังค่ะอืมอ่าของใคร
ยิ้มสะสมบุญนำปู่ครับ
อันนี้ยืมขอใช้ชมบุญน้ำอีพอเด้อพอเออติดต่อยหอยตามเด้อให้ลูกให้ร้านได้หอยได้แขนไปน้ำบ่ขันยืมบาเนาะลูกเนาะเออขอให้ยืมมีโชคมีราบมีโชคมีหมานอายุวันนะสุขภาระนะลูกนะ
ครับผม สาธุปู่
เฮงเฮงแล้วก็รวยรวยผ้าคนใดคือใดค่ะอืมเป็นชื่อฐานให้เขาแล้วลูกเด้อ
ครับ
อืมบังเพิงบุญบารมีองค์บ่แม่นองค์แม่คู่เด้ออืม
ครับ
แม่คู่คือคือบ่มีองค์ คักแน่เนาะยืมอืม
ครับ
เออเพิ่มผ้าบารมีของแม่คู่แล้วลูกเด้อเป็นชาวพานบุญให้เขาอืมร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมันจังสิจะเริ่มยืมพ่อก็สิให้ไปเรื่อยๆ
ครับ สาธุปู่
พ่อก็จะรับพินิจพิจารณาอืมหันถึงเวลาเบิกบุญพ่อก็ต้องให้เนาะยืมเนาะ
ครับ
เออเพราะว่าเราเป็นสื่อสารให้มวลมนุษย์ให้ได้คิดดีทำดีให้เบิ่งตัวอย่างคือแม่คู่ผ้าคือผ้าขางเนาะลูกเนาะ
ครับ
บ่มีแม่คู่กับบ่สามารถสิทางทำเร็จเสร็จสิ่งใดด้วยบุญบารมีของแม่คู่ตั้งแต่เก่ามาเนาะลูกเนาะเออบ่มีไผยางรู้อดีตชาติและปัจจุบันชาติอดีตชาติเขาเคยปฏิบัติทางมาหลายภพหลายพันปีกว่าถึงมาถึงจุดนี้แล้วลูกเด้อแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งที่ชาตาวาสนาแข่งกันบ่มือได้ในเมื่อแข่งกันบ่มือได้เฮากะหอยกะแข็งไปน้ำเพิงเฮาคิดดีทำดีทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นก็ลืมเด้อ
ครับผม ครับ
เออให้เจริญเจริญนะลืมนะอ่าอ่าห่างมือดีได้ลูกห่างมือดีได้อืม
สาธุปู่สาธุ ครับ
นะโม
ของลูกก็บอกซิ
เอออันนี้ของอีนางกล่องก่อ ของอีนางกล่องก่อยก็บักเสือเออขอกราบคารวะอีพอคือเก่าคือต่อยหอยตามไปทุกทุกทุกทาง เออเพราะว่ามือเสือใช้สัมพันธ์กันมากครับอีนางหลาพอเนาะลูกเนาะ เออได้เกิดเป็นแม่เป็นลูกกันอืมด้วยบุญเก่าอืมพระชงทางบุญมากก็หอยก็แค้นแม่คู่มากเนาะลูกเนาะ
จ้า
เออขอให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขาภระเออเฮ็ดไปเรื่อยๆทางไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อ
จ้า
อย่าเป็นคนแรงน้ำใจ เออเฮาเฮ็ดไปเฮาคือคือจารณาชอยแม่คู่ไปนำแล้วลูกเด้อ
จ้า
กิจการงานอะไรมันขัดของนัง ช่วยพิจารณาเป็นหูเป็นตาแล้วลูกเด้อ
จ้าปู่
เออเราคิดดีเราทำดีทุกสิ่งทุกอย่างบารมีเราจะสูงขึ้นถ้าเราคิดไม่ดีทำไม่ดีบารมีก็ไม่มีหายไปหมดเกลี้ยงนะลูกนะ
จ้าปู่
เพราะฉะนั้นให้เฮาปฏิบัติตนให้เป็นคนดีให้เป็นตัวอย่างเขาอืมดีแล้วดีแล้วมือนี่ เอออ้าวถือได้ร่ำถวายเด้อลูกเด้อสำหรับอีนั่งกองกอยกับบักเสียเอกก็ไปเรื่อยๆพ่อได้แล้วลูกเด้อเอาพ่อจ้ะ ทีนี้พิจารณาลูกหลานทุกคนอืม
จ้า
บ่แม่นว่าให้แต่ลูกแต่หลานนะลูกเนาะเออพ่อกับประท่านโชคลาภให้เมื่อทุกผู้ทุกคนใช้บุญพออยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ต่างประเทศที่ขี่เครื่องบินมาอยู่เมืองไทยของเฮาเออได้ยินเสียงปู่ตาเนาะ
จ้า
เออเป็นชื่อทานให้แก่ชาวโลกแล้วลูกเด้อได้มาเฮ็ดมาทางด้วยผ่านร่างของแม่ครูคือเพิ่นเคยปฏิบัติมาตั้งแต่ร้ายภพร้ายชาติมาได้ชื่อช้างเป็นเสียงเป็นว่าจาเป็นการกระทำ อันนี้คือเสียงของปู่ตา ชื่อสารมาได้ อืมได้เว้าภาษามนุษย์ขั้นพอเว้าภาษาถืออืมเขาก็ว่าเป็นบ้าเนาะลูกเนาะ
จ้า
เพราะว่าไม่มีคนฟังออกไง คือแต่สายชื่อเท่านั้นเขาบ่ได้เว้าอยู่เมืองมนุษย์ ขั้นเว้าอยู่เมืองมนุษย์ลูกร้านมาสิเข้าใจแม่นบ่ลูก
จ้าปู่
ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นพ่อก็เลยสื่อสารกับแม่ครู่ผู้เพิ่นมือบุญเนาะลูกเนาะมือบุญญาคือการมือบุญเก่าอืม ก็เลยสื่อสารกับชาวมนุษย์ได้ เป็นเสียงของมนุษย์เบาภาษามนุษย์ได้คันเบาภาษาถือแม่แต่ยิ้มกับแปลบ่ออก
ครับ
แม่แต่แม่คู่นั่งอยู่นี่ก็ยังแปลบ่ออกแม่บ่ลูกอืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นยังพอคือเบาได้อืม อาศัยร่างไงลูก อาศัยร่างอืมคือผ้าเว้าผ้าจา อาศัยร่างคือผ้าไปเบื้องหลังเบื้องนี่อืม เรียกกับเขาวิวัฒนาการแบบไหนพัฒนาแบบไหนพ่อก็จดจำได้ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้พ่อไปเห็นขอให้พ่อไปเจอ เออบารมีอันล้นฟ้าล้นกระหม่อมขององค์ปู่ ชีปะขาวประทานให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่หอปู่ชีปะขาวตรงนี้อืมตรงนี้นะลูกนะ ชื่อขององค์ปู่ใหญ่ของเรา ประทานทรัพย์สินเงินทองเป็นคุ้มทรัพย์อยู่เมืองนี่เด้อลูกเด้อ นี่ล่ะเขาเอ่ยสามเหลี่ยมทองคำ บ่อเงินบ่อทองคือให้ถูกให้ต้องคองร่ำลูกร้านจะได้ทุกคนเด้อลูกเด้อคอยเป็นคอยไป อย่ากินแหนงแข้งใจกันอืมอย่าอคติต่อกัน คนเฮาในเมื่อคิดบ่ดีมันสิเกิดได้จังไรสิ่งดีๆมันบ่ลูกหือ
จ้าปู่
เพราะฉะนั้นเฮาต้องคิดดีเด้อลูกสิ่งดีๆจังถือมาปกปักรักสงรักษา คือแม่คู่ผ้าคือผ้าขางก็คือเห็นไหมสักการะบูชาดอกไม้ธูปเทียน องค์ปู่เพิ่นรู้ เทวดาฟ้าดินเพิ่นรู้ สิ่งที่ชื่อช้างได้คือกลิ่นธูปควันเทียนดอกหมอกดอกไม้ผลไม้นะลูกเด้อพวงมาดอกพวงมาไรเนี่ยคือให้ลูกให้ร้านได้กราบสักการะบูชา ขั้นองค์ปู่บ่มีกิน คงจะไม่สามารถให้ลูกร้านมากราบมาไหว้ขนาดอยู่ไกลแค่ไหนลูกร้านก็ยังได้มาใช่ไหมอีนางกองก้อยอืม
จ้าปู่
ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพระขาวเพราะปู่ตาและปู่ภูมิแล้วก็ปู่บุญคุ้มที่ครองร่างอยู่ตรงนี้เออช่วยบันดลบันดาลให้ลูกให้ร้านได้เฮ็ดได้สร้างให้จิตใจเป็นกุศลทุกผู้ทุกคนอืมเวียนว่ายตายเกิดเด้อลูกเด้อเวลาเรายังไม่ ยาวไกลขนาดนั้นนะลูกนะเวลาเฮาถูกตัดออกมาครึ่งขอนคนเราเด้ออืมชีวิตเฮายังบ่เหลือหลาย ให้เฝ้าเฮ็ดความดีลูกอืมผู้ใดบ่กตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ให้พินิจพิจารณาว่ามือนี่กูทำความดีกับพ่อกับแม่หรือยัง มือนี่กูเคยเฮ็ดให้พ่อแม่ภูมิใจหรือยังเออเพิ่นเลี้ยงเฮามาเพิ่นพาเฮานะเออคลอดออกมาออกลูกออกมา ทำไรทำเมืองเพื่อเพิ่นสิเลี้ยงเป็นผู้เป็นคนได้เสียเลือดเป็นคู่ว่าท่านเขาว่าผู้หญิงหรอ แต่ว่าพอบ่ได้เสียเลือดเด้อพออืม เพราะว่าผู้หญิงผู้หญิงเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เออพระคุณแม่แล้วก็พระคุณพ่อเนาะลูกเนาะยกไว้เนื้อเขียนเก่ากับมอมแล้วลูกเด้อมันไปใช้กะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นได้ ด้วยจิตของเฮาด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสำหรับมือนี้บ้านเลขที่หาเจ็ดศูนย์สี่ออกว่าพอออกอืม
อืม
ขั้นถึงเวลาพอพอเลขที่เก้าเก้าแปดออกขั้นถึงเวลาอืม บ้านนี้ง่ายไปพอง่ายไปบ้านเลขที่เก้าเจ็ดศูนย์ได้บ้านอืมเก้าเจ็ดศูนย์นะอืม นี่ละองค์ปู่พญานาคของจักว่าบ้านเลขเลขที่เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ได้ยืม
ครับผม
บ้านนี้นั่งหลาผัดหาเจ็ดศูนย์องค์ปู่พญานาคเก้าเจ็ดศูนย์หอปู่ที่ผาขาวเก้าเก้าแปดโอ้ มาคือเข่งกับพ่อ เข่งได้ยืมเข่งได้ยืมมือเข่งเข่ง
เคียงเล่นบ่ปู่
อืมเข่งได้อืม เข้าใจบ้าง
เข้าใจแล้ว
ใจอยู่
เข้าใจบ้าง ห้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เด้อลูกเด้อนะเห็นว่ามันบ่ไกลกันเราได้หากับเก้าอืมบ้านนี้ได้กินแล้วน้ำบักข้าว
ครับ
บอกสามตัวได้กินรถยืม
<laughs> บอกสามตัวได้กินให้ปู่
ข้าคือเทศนาโดนว่าได้กินน้ำบักข้าวต้องบอกนี่คักคักแน่
ปูนะ
คักแน่ว่าลูก
ครับ
ระวังหกระวังหก
อืมแต่ว่าหกอีกติปู่
ว่าระวังคือมาเนาะเดี๋ยวกินก็เรื่อยๆมันหก เอามาเมือนเถอะมัน พวกไหนที่เสียงพิมพ์บ่ได้ลืม
ครับผม
เอาจักบาทเถอะวะ
<laughs>
เอาจักบาทเถอะวะคักเลยเนาะ เอา พักกันไปแต่งเตรียมนะลูกเด้อ
ครับผม
อ่าให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาลูกเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู่